สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ อี พี ที่สี่ ในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนของการตัดเย็บนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่เราได้ออกแบบเสื้อผ้าตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะมาถึงกระบวนการตัดเย็บ ซึ่งเป็นการทำงานอย่างมีขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลงานบรรลุตามความคาดหวังหรือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะคะ ก็เริ่มจากการวิเคราะห์แบบที่ต้องการ งบประมาณเรื่องเงินที่จะต้องใช้ วิเคราะห์เรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ การวางแผน การเตรียม และการเย็บว่าเราจะใช้เวลาประมาณกี่สัปดาห์กี่ครั้งนานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็มีการประเมินผลของการทำงานนะคะ มาดูกระบวนการขั้นตอน ก็คือการตัดเย็บให้มันมีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการวัดตัวนะคะ เขาบอกว่าเป็นการวัดขนาดเพื่อตรวจสอบความกว้างความยาวของความหนาของสัดส่วน ซึ่งเป็นการวัดตัวเนี่ยสำคัญ มีความสำคัญมาก เพราะว่าจะส่งผลถึงลักษณะให้มันประสบความสำเร็จนะคะ เช่นผลงานที่ได้สัดส่วนสวมใส่ เอ่อ มีความสวยงามเหมาะสม ผลงานไม่ตึงรั้งขนาดสวมใส่นะคะ อ่ะ มาดูแนวทางในการวัดตัวมีดังนี้นะคะ เขาบอกว่าในขณะที่วัดตัวผู้ที่ถูกวัดควรยืนตัวตรงอยู่เฉยๆ ไม่ควรหมุนตัวตามผู้วัดนะคะ ก็คือให้ เอ่อ ให้อยู่ในท่ายืนตัวตรงๆนะคะ สอง ผู้ถูกวัดควรวัดด้านใดด้านหนึ่งให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงวัดอีกด้านหนึ่ง ก็คือวัดทีละด้าน หรือหามุมใดมุมหนึ่งของ เอ่อ ความถนัดของตัวผู้วัด สาม <coughs> การวัดส่วนที่เป็นเส้นรอบวง อย่างเช่นรอบวงแขน รอบอก รอบเอว รอบสะโพก สายวัดควรอยู่ในระดับเดียวกัน โดยรอบไม่ห้อยไปด้านหลังนะคะ ก็คือให้มันตรึงอยู่ ต่อไปการวัดตัวจะต้องวัดตามขนาดสัดส่วนที่แท้จริง วัดพอดี ไม่ต้องเผื่อหลวมนะคะ ก็คือให้มันได้รูปทรงที่มัน เอ่อ พอดีกับตัวเรา ไม่เล็กก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ นั่นคือขั้นตอนในการวัดตัว สอง ขั้นตอนการสร้างแบบและแยกแบบนะคะ มันก็คือ การทำโดยการนำสัดส่วนที่ได้วัดขนาดเอาไว้หรือการออกแบบมาสร้างแบบตัดนะคะ ลงบนกระดาษสร้างแบบตามกระบวนการของการสร้างแบบเสื้อผ้าแต่ละชนิดเช่น สร้างแบบเสื้อ สร้างแบบกระโปรง สร้างแบบกางเกงนะคะ เป็นต้น เขาบอกว่า เมื่อสร้างเสร็จแล้วเราควรทำเครื่องหมาย ป้องกันความผิดพลาด และควรตรวจสอบขนาดให้ละเอียดถี่ถ้วน โดยทำเครื่องหมายต่างๆลงบนแบบตัด และแบบ และเขียนรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนนะคะ อ่ะ มาดูเขาบอกว่าขั้นตอนในการสร้างแบบเป็นการนำสัดส่วนที่ได้จากการวัดมาใช้ในการกำหนดระยะความกว้างความยาวและระยะเผื่อตะเข็บของเผื่อตะเข็บเย็บของแบบตัดนะคะ แล้วขีดเส้นทำเครื่องหมายบนกระดาษสร้างแบบให้ถูกต้องให้ชัดเจนแล้วก็แม่นยำนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสาม ขั้นตอนการคำนวณผ้าเลือกผ้า เขาบอกว่าต้องคำนวณผ้าให้ถูกต้องเพื่อความประหยัด บอกว่าการเลือกผ้าตัดเย็บเสื้อผ้านั้น เราควรคำนวณผ้าให้ถูกต้องเพื่อความประหยัด และเลือกผ้าให้เหมาะสมกับประโยชน์การใช้สอย โดยคำนึงถึงคุณสมบัติของผ้า ซึ่งผลิตจากเส้นใยแต่ละชนิด คือบ้านเราเป็นพื้นที่อากาศร้อน เราควรนำผ้าที่จะมาตัดก็คือผ้าฝ้ายนะคะ เพราะว่าผ้าฝ้ายเป็น เป็นผ้าที่ได้จากเส้นใยของเมล็ดฝ้าย เอ่อ มีคุณสมบัติคือซับน้ำได้ดีทนต่อความร้อนนะคะ และอ่า เราควรเลือกผ้าฝ้ายสีพื้นไม่มีลวดลายนะคะ ความยาวที่ให้เลือกมีดังนี้ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผ้าหน้ากว้าง ห้าสิบสอง นิ้ว ห้าสิบหก นิ้ว หกสิบ นิ้ว ใช้ผ้าเท่ากับความยาวกางเกงนะคะ ที่ ที่วัดได้ บวกเพิ่มไปอีก ห้า นิ้ว สำหรับเผื่อพับปลายขากางเกงนะคะ เช่น ยกตัวอย่างเช่น ความยาวกางเกง สี่สิบ นิ้ว บวกเพิ่ม ห้า นิ้วก็เท่ากับ สี่สิบห้า นิ้ว จะได้ผ้าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เมตร ก็คือเราจะต้องซื้อผ้าประมาณ หนึ่ง เมตรครึ่งนะคะ เวลาเราไปซื้อผ้า อ่ะ ตัวอย่างที่สอง ผ้าหน้ากว้าง สามสิบหก สี่ และ สี่สิบห้า นิ้ว ใช้ผ้าเท่ากับความยาวกางเกงที่วัดได้บวกเพิ่ม ห้า นิ้ว แล้วคูณสอง เช่น ความยาวกางเกง สี่สิบ นิ้ว บวก ห้า ก็เท่ากับ สี่สิบห้า คูณ สอง เท่ากับ เก้าสิบ นิ้ว ก็จะได้ผ้าอยู่ที่ สองจุดสองสี่ สองจุดสองแปด เมตร เราก็จะซื้อผ้า สอง เมตรครึ่งนะคะ นั่นคือขั้นตอนที่สามนะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่สี่ ขั้นจัดเตรียมผ้า เขาบอกว่าเป็นการจัดเตรียมวัสดุอุป วัสดุที่เกี่ยวข้องกับการเย็บทุกชนิด เช่น เข็มด้าย กรรไกร ผ้า แล้วก็สถานที่ที่มี เอ่อ แสงสว่างเพียงพอนะคะ เขาบอกว่า กระดาษกดรอย กระดาษสร้างแบบ กรรไกรตัดผ้า กรรไกรตัดกระดาษนะคะ ลูกกลิ้ง สายวัด ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด ด้ายเนา ด้ายเย็บผ้า เป็นต้นนะคะ เขาบอกว่าสำหรับผ้าที่เราต้องการตัดเย็บ ถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะหดหรือไม่ เราควรนำผ้าไปแช่น้ำ ถ้าเป็นผ้าสีขาวให้แช่ด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าสีให้แช่ในน้ำเกลือ โดยแช่ไว้ประมาณ สาม ชั่วโมง และนำไปผึ่งให้แห้ง พร้อมทั้งจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการตัดเย็บให้ครบถ้วนก่อน ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ นั่นคือขั้นตอนการจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ ห้า ขั้นตอนการวางแผนตัดเย็บ เขาบอกว่าในขั้นตอนนี้มีความ ต้องมีความระมัดระวังโดยอ่านรายละเอียดบนแบบตัดก่อน ก็คือให้เราสังเกตเครื่องหมายบนแบบตัดว่ามีจุดตรงไหนบ้าง วางแบบกางเกงก่อนนะคะ ให้ใช้เข็มหมุดกลัดแบบตัดไว้กับผ้า เช่น ทำเช่นนี้จนวางแบบตัดครบทุกชิ้น ตัดผ้าชิดโดยรอบ คือตัดชิด ตัดชิดแบบตัดบนกระดาษออกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็กดรอยตามแบบตัดกดรอยผ้าเส้นทุกเส้นเพื่อเป็นเครื่องหมายหรือเป็นแนวในการเย็บนะคะ นั่นคือขั้นตอนการวางแบบ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังความละเอียดรอบคอบ ทำด้วยความเอ่อมีสติในการทำงานทุกครั้งนะคะ อ่ะ ต่อไปขั้นตอนที่หก ขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพ เป็นการตรวจสอบคุณภาพของงาน ซึ่งในการตรวจสอบคุณภาพของงานตัดแบบเสื้อผ้าที่สวยงามนั้น คือเราจะไม่ทำให้เกิดความผิดพลาด ควรตรวจสอบก่อนขณะที่ทำการเย็บนะคะ เช่น เนา เนา เอ่อ การเนา ตรวจสอบการประกอบการเย็บทุกขั้นตอน ตรวจสอบความเรียบร้อยของตะเข็บเป็นต้นนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่เจ็ด ขั้นตอนการแก้ไขจุดบกพร่อง เขาบอกว่าในการตัดเย็บผ้าทุกชนิด เมื่อพบข้อบกพร่องไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ เราควรที่จะแก้ไขเพื่อให้ได้ผลงานออกมาสวยงามและก็มีคุณภาพ ก็คือเวลาทำเช็ครายละเอียดทุกครั้ง ใช้ความประณีตความละเอียดอ่อนนะคะในการทำอ่ะแล้วก็มีตัวอย่างวิธีการวัดตัวอ่าขั้นตอนที่หนึ่งรอบเอวก็คือให้นำสายวัดนะคะมาวัดบริเวณตนเอ่อขอบกางเกงคือผ่านจุดเอ่อเรียกว่าตรงสะดือของนักเรียนนะคะ แล้วก็เอาสายวัดที่เป็นมีหัวเหล็กเอาไว้ด้านใน แล้วก็เอาเส้นเส้นความยาวเอาไว้ด้านนอกนะคะ นั่นคือรอบเอว ใช้เซนติเมตรนะคะ ในการคำนวณต่อไปรอบสะโพกบน คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดตามภาพเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนอันที่สามการวัดความยาวกางเกงคือเราวัดจากเอวลงมาถึงหัวเข่านะคะคนถูกวัดให้ยืนตัวตรงนะคะ ขาตึงห้ามหย่อนขานะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่การวัดรอบต้นขาคือวัดใต้ต้นขาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดขึ้นไปเหนือเข่า ดังภาพเลยนะคะ ต่อไป ห้า การวัดรอบเข่าคือความ กว้างของปลายขากางเกงนะคะ นั่นคือตัวอย่างที่ครูยกเอาไว้นะคะ เวลาทำงานทุกครั้งให้ใช้ความ ระมัดระวัง มีสติในการทำงาน มี ระมัดระวัง มีสติ แล้วก็ มีความละเอียดรอบคอบ ใช้งานเสร็จแล้วก็เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย คือมันเป็นงานฝีมือค่ะ เวลาจะทำงานทุกครั้ง เราจะต้องมีการวางแผนในการทำงานทุกครั้งเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ได้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ